สวัสดีครับทุกคน เช้าวันนี้ก็ฝนปล่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของนโมนะฮะ มาดูนโมตั้งแต่แยกกับคุณแม่ได้เกือบจะอาทิตย์แล้วนะ มาดูว่า เขาเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูน้องใกล้ๆครับ นี่ครับน้องนโมกำลังกินหญ้าอยู่เลย อ่าก็เริ่มจะอยู่ได้แล้วครับ อยู่ได้ อยู่คนเดียวได้อยู่ตัวเดียวได้อยู่เชือกเดียว ต้องเรียกว่าเชือกนะช้างบ้านต้องเรียกว่าเชือก ทีนี้ก็จะต้องพึ่งพาอาศัยพี่ควานนะครับ ต้องแยกจากแม่มาฝึกอันนี้ก็ไม่ร้องละ นี่ฮะก็ไม่ร้อง ช่วงแรกๆถ้าช้าง แยกใหม่ๆนี่ก็จะร้องทั้งวันร้องหาแม่ อันนี้นโมก็เริ่มจะคุ้นชินกับการอยู่กับพี่ควาน แล้วก็ก็จะมีเพื่อนๆมาแวะเวียนมาหามาให้กำลังใจอยู่ทุกวันนะฮะ เพื่อนเขาเยอะครับนโมเพื่อนเยอะ เพื่อนเด็กวัยรุ่นพี่รุ่นน้อง เดียวกันก็มีเยอะแยะเลยนโมนี่เป็นช้างเพศผู้นะครับ เป็นหน้าอันนี้ฮะเป็นช้างงาอย่างแน่นอน ก็เริ่มจะมีงาออกมาข้างๆงวงแล้วครับสอง สองกิ่ง งาจะเรียกเป็นกิ่งนะครับไม่เรียกเป็นอันไม่เรียกเป็นหนึ่งอันสองอันนะฮะจะเรียกเป็นกิ่งสองกิ่งเงี้ย ช้างเพศผู้ก็เรียกว่าช้างพลาย ช้างเพศเมียก็เป็นช้างพังนะครับ ส่วนช้างเพศผู้ไม่มีงานะฮะหรือว่าช้างสีดอนะช้างเพศผู้สีดอ มีอยู่สามลักษณะนาม ช้างพลายคือช้างเพศผู้ ช้างพังคือช้างเพศเมีย ถ้าอีกอีกลักษณะหนึ่งก็คือช้างสีดอนั่นแหละสีดอนี่ก็คือ ช้างเพศผู้ไม่มีงา นั่นนะครับก็จะเรียกสนานามว่าเรียกเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็อยู่กับพี่มือมือครับข้างหลังนี่ก็เป็นพี่มือมือ บ้านพี่แพรนะครับบ้านพี่แพรนี่ครับ พี่มือมือนี่ก็เป็นช้างแท็กซี่ครับอันนี้ก็ กินอาหารก่อนลองท้องไปก่อน พี่ควานก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวก็สักพัก ประมาณ เก้าโมงก็ออกไปทำงานเสร็จภารกิจ วันนี้ฝนโปรยๆมา สองสามวันแล้วตั้งแต่งานแห่เทียนนะครับ มือมือก็ไปแห่เทียนกับเขาด้วยนะครับพี่มือมือไปแห่เทียนด้วย นี่ฮะเดี๋ยวก็เขาก็ออกไปทำงานต่อ ดูนโมต่อครับ ว่าไงนโม อยู่ได้แล้วเนาะอยู่คนเดียวได้แล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว ก็พอเขาอยู่ได้ก็ดู ไม่นานก็เดี๋ยวก็เอาแม่เขาเข้ามา เข้ามาหา แต่จากนั้นก็แยกออกไปหากันแยกออกไปทำงานได้ ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ สักพักหนึ่งก่อน อ้วนมากเลยนะโม น้องนะโมน้องนะโมโอเคครับผมทุกคนทุกท่าน ต้องขอตัวก่อนนะฮะ ขอตัวไปทำงานต่อครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับไปก่อนนะโม เดี๋ยวไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับพี่น้องชาวเรียวครับผมสู้ๆครับ